เหมือนลายดอกยาย เอาเสื้อยายมาใส่ดู หน่อยนึงก็เอาอ่ะของยายอ่ะ
เนี่ยขนม
มีขนมนะคะที่จากเยอรมันนะคะก็ขอขอบคุณป้ายาขอขอบคุณแทนอาจารย์หมอสองท่านด้วยนะคะจากเยอรมันไม่ได้ประสงค์นามใช่ไหมแม่
ค่ะ ไม่ได้ผสม
รู้จักจากประเทศอย่างเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
จากเยอรมันขอขอบคุณมากนะคะที่ได้ส่งขนม จากแม่มะลิมาเลี้ยง พี่น้องๆเราที่นี่นะคะมาสงกรานต์พวกเราก็ไม่ไปไหนกันหรอกนะอยู่ที่บ้านกันแต่ญาติพี่น้องจะมากันหรือไม่มาเราก็ไม่รู้อันเนี้ยนะเพราะมันมี3 วันนะแม่เนาะวันนี้แต่วันนี้วันที่12
เอาข้าวหลามมาฝากป้ายาย่าด้วย
เป็นวันแรก เป็นวันแรกที่แม่มะลินะคะแม่มะลิมาหาน้องอาร์มรายแรกวันนี้เราจะดูว่า3 วันนี้ญาติพี่น้องใครจะมากันมั่งเพราะว่า นี่เรายังออกไปไหนไม่ได้นะคะออกไปไหนไม่ได้แล้วไปวัดยังไม่ได้ช่วงนี้คุณหมอยังไม่ให้เข้าวัดกัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นะคะพวกที่มา
ชื่อหนูไป
แต่ที่นี่ยังเข้าวัดไม่ได้ช่วงนี้นะคะ
เออ
จากที่นี่ไปแล้ว3 เดือนก็ยังเข้าวัดไม่ได้เดี๋ยวขนมเดี๋ยวค่อยมายกไปเดี๋ยวนี้มีเซอร์ไพรส์คุณแม่อ่ะแม่กับพ่อมาด้านหน้าตึกเลย ไป มาตามน้องอาร์มไปเลยวันนี้มีเซอร์ไพรส์ สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะก่อน
FC ก่อนลูก
สวัสดีค่ะ FC ก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดี FC พี่อาร์มก่อนสวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรคะ
เร็วๆ
กำลังเอ๋วค่ะ
น้องอิ๋มค่ะเอาไป
ป้าย่า
ตามไป
รองเท้าเขาลืมมาขึ้นรถมาเขาไม่ยอมลงรถ
ไหนเอาทำไมอ่ะ
เขาไม่มีรองเท้าป้าย่ามีคู่เล็กๆบ้างไหม
มากูเล็กไม่มีสิแม่ ทำไมอะลูกให้พ่ออุ้มมาก็ได้ อุ้มมาอยู่ตรงนี้
ใช่
ไม่ตกถังแป้งมา
ยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นั่ง
แม่น้องอาร์ม
นั่งนั่งก่อน
ค่ะค่ะ
มาแล้วนะนี่แม่น้องอาร์มนะ
จ้า
ค่ะ
จ้าเจ๊นั่นหนูเปลี่ยนมีใครเขา
เดี๋ยวจะมีต่ออีกอย่าเพิ่งเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนวันนี้หลายชุดแน่เลยแย่แน่วันนี้
อ๋อค่ะ
ใครทำกับเราอย่างนี้เนี่ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ตำรวจพูดกับเราเยอะเลย
แม่
ค่ะ
กับพ่อมานั่งนี่ก่อน
สวยจังเลยวันนี้ ค่ะ
พ่อกับแม่มานั่งนี่
เรารู้นะใครทำอะไรกับเรา
ยายบอกว่าโชคดี
พ่อกับแม่มานั่งตรงนี้ให้น้องอาร์มก่อน
ค่ะ
น้องอาร์มนั่งลง พ่อนั่งทางนู้นค่ะพ่อ อาร์มนั่งลง พ่อนั่งเก้าอี้ตัวนู้นวันนี้วันสำคัญนะคะ แม่มะลิวันนี้วันสำคัญน้องอาร์มก็จะให้พร พ่อกับแม่นะคะแล้วก็คุณพ่อกับแม่ต้องให้พรน้องอาร์มด้วยไปเป็นประเพณีของไทยเรานะคะสงกรานต์ก็เหมือนปีใหม่ไทยเราเนาะน้องอาร์มเอาทำยังไง ดูสิลูก แม่ยื่นมือมาให้ลูก
ผม
ใช
ผ่สวยจังเลย
เขาทำเองนะเนี่ยเขาเตรียมไว้เรียบร้อยเลยคุณแม่
เขาบอกว่า
อ่า พูดดังๆลูก FC ได้ยินด้วย
ขอให้แม่เป็นอะไรนะ ร่มโพล่มไทรของลูกหลาน แล้วก็ขอให้ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วย นะครับ
ครับ
ครับครับ
ลาไปในมือแม่
ครับครับ
เก่งมากเลย วางแก้วก่อนแล้วคุณแม่ก็ให้พรน้องอาร์มด้วยอ้าว รับพรจากแม่เนาะ
สงกรานต์นี้แม่ขอให้น้องอาร์ม อยู่เย็น อยู่ดีเป็นสุขนะลูกนะขอให้น้องอาร์มหายเจ็บหายไข้ขอให้น้องอาร์มเป็นเด็กดีนะลูกนะ แม่ขอให้น้องอาร์มหายน้องอาร์มหายเร็วๆนะลูกนะน้องอาร์มหายแล้วแม่ขอให้น้องอาร์ม เป็นเด็กดีนะลูกนะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะลูกนะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะลูกนะ
ครับยกมือท่วมหัวลูกรับศีลรับพรจากแม่แล้วมือท่วมหัวอ้าวต่อไปคุณพ่ออีก เอามาไว้เลยนะจะให้พ่อกับแม่ด้วย เมื่อวานนี้ไปย่าบอกเองว่าเอกพ่อกับแม่จะเอาขนมมาว่า FC คุณพ่อครับคุณพ่อยื่นแขนให้ลูกเลยให้ลูกชายเลย
ขอให้พ่อเป็น ขอให้พ่อเป็น ขอให้พ่อร่มโพล่มไทรของ ขอให้พ่อเป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลาน ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนะครับ
น้ำให้พ่อ แล้วน้องอาร์มก็รับพรจากคุณพ่อด้วยนะคะ
เดี๋ยวผมจะไปสมุนตัว
ยังมีมุกอีกยังมีมุกอีก
น้องอาร์มสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะไม่จนขอไม่มีชีวิตที่ดีอนาคตก้าวหน้า นะขอให้เป็นที่รักของทุกๆคน ที่ได้เมตตาน้องนะ พ่อรักหนูนะ
น้องอาร์มกอดพ่อกับแม่ เนี่ยป้าย่าเห็นตรงเนี้ยแล้วมันปลื้มไง มีความคิดของเขาเองแล้วเขาก็ทำ คือว่าแม่ย่าก็ปลื้มเนาะ ถึงพ่อแม่เราเหมือนกันนะ ถึงน้องทำกับพ่อกับแม่ เราปลื้มไง ความรู้สึกเราอยู่กับเขา ผูกพันนะคะแล้วก็ถึงเขาว่านอนสอนได้พูดรู้เรื่องเนาะ ปลื้ม นะป้าย่าปลื้ม เก่งมากนะที่ว่า
อะไรอ่ะ
คือว่าความเก่งเขาดี อย่าว่าแต่ป้าย่าร้อง แม่ยังมาลียังปลื้มนึกถึงปลื้มลูกไหมว่าผู้ลูกทำให้ตรงจุดนี้
ผมต้องไปสมุนตัว
แม่ปลื้มไหมคะ
ปลื้มค่ะ
ปลื้มแม่ย่าเหมือนกันที่บ้านก็ทำแบบนี้แต่ย่าก็ถามน้องแล้วว่าเคยทำไหมเขาบอกเขาไม่เคยทำแต่เคยไปเที่ยวสงกรานต์ก็คือทำจริงแต่บ้านป้าย่าทำแบบนี้ธรรมเนียมนะคะทำอย่างนี้ทุกครั้งจะทำกับพ่อกับแม่ก่อนแล้วถึงจะไปทำที่วัดนะไปส่งน้ำพระทำนี้ทุกครั้งที่บ้านนะคะรวมตัวกันแต่ปีนี้ ป้าย่าไม่ได้ไปหรอกแต่ก็ เห็นน้องทำนะ เห็นหลานทำก็ปลื้มนะคะปลื้ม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 แทนหลาน
มาให้แม่กอดที
เหมือนเป็นตัวแทนเหมือนกัน
แม่จะไป
เคยทำทุกปีแต่ปีนี้ก็ไม่ได้ทำ นะคะไม่ได้ทำเอาน้องอาร์มกอดแม่ด้วยสิลูกกอดให้ชื่นใจหน่อยกอดแม่ลูกเก่งมากเลยเยี่ยมเยี่ยม เนี่ยแค่เนี้ยนะปลื้มนี่อย่าว่าแต่แม่มะลิปลื้มเลยป้ายาก็ปลื้มคือกันนะคะเพราะว่าเคยอยู่กับเขาแบบนี้แล้วก็ผูกพันเนาะก็ปลื้มเหมือนกันนะคะ นี่แล้ววันนี้
แม่คิดถึงทุกวัน
ลูกขึงนะก็เดี๋ยวให้แม่ดูไลฟ์นี่แหละ เราทำคลิปหรือว่าไลฟ์สดนะคะก็แม่กับพ่อก็ติดตามตลอดอยู่แล้วนะคะดูได้เห็นได้อะไรกันเนาะ น้องก็ดีขึ้น เหลือแต่การศึกษาแล้วขึ้นอยู่กับเดี๋ยวคุณหมอเขาจะอีกทีหนึ่งนะคะเป็นการศึกษาไม่ต้องห่วงเราไม่ให้ทิ้ง
เจ๊
การเรียนอยู่แล้วยังไงก็ น้องก็ต้องมีวุฒินะคะเผื่อเราไม่ คือย่าก็เคยพูดกับเขาแล้วว่าถ้าเราไม่มีพ่อแม่หรือพี่น้องอยู่เนี่ยเราตัวคนเดียวเราได้เลี้ยงตัวเองได้ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
เรามีวุฒิเราสามารถที่ทำงานที่ดีๆได้แล้วก็สมัครงานเลี้ยงตัวเองได้โดยที่เหมือนก็มาเลี้ยงน้องแทนพ่อแม่
เดี๋ยวคำ
จบม .3 ก็ยัง
อีกทีนึงใช่ไหม
ไม่เอาคำ
เขาโตเป็นหนุ่มอีกทีนึงคุณแม่ไม่ต้องกลัวเขามีความคิดแน่นอนเพราะลูกยาย่าก็แบบนี้แหละพอเราโตเขามีความคิดเขาทำงานเป็นเขาเริ่มมีความคิดนะอยากจะให้เงินเดือนเราแต่ย่าจะไม่เอาบอกให้เขาเลี้ยงตัวเขาเองให้รอด
เอาเจ้าก่อน
เหลือหรือยังไงก็ว่ากันอีกทีนึงให้เลี้ยงตัวเองให้รอดคือไม่ต้องแบมือขอเราอะเราภูมิใจแล้วนึกออกปะ
ใช่ แต่น้องอาร์มเก่ง
แม่ไม่นึกออกไหมแล้วเขาเรียนจบแล้วเขามีงานทำแม่ปลื้มไหม
อาร์มเก่ง ดูแลตัวเองได้ใช่ค่ะ
ไม่ต้องมาเลี้ยงเราหรอกคือเลี้ยงตัวเองเขาให้รอดไม่ต้องมาแบมือขอเราเหมือนเด็กๆแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
เราปลื้มไหมความรู้สึกเราปลื้มเนาะ
ปลื้มค่ะทุกวันนี้เก่งแล้ว
ของลูกย่าก็แบบนี้เหมือนกันเขาทำงานแล้วอะไรแล้วคือเราปลื้มไงแม่ปลื้มในตัวเขา
เก่งแล้วทุกวัน
นะแค่เนี้ยอย่างป้าย่าเห็นตรงเนี้ยป้าก็ปลื้มนะ
อะไร
เห็นหนูอ่ะก็เปรียบเสมือนลูกคนหนึ่งนะลูก
ทำตอนเล็กๆเขาจะทำ
นะทำไหม
ค่ะ ทำมาดอกไม้มา
เก่งมากลูกเยี่ยมใช้ได้
ไหว้แม่
อะไรเดี๋ยวผมต้องไปสมุยตุยแล้ว
ไปสมุยตุยมันยังมีมุกเล่นของมันอีกอ่ะ
อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ยแหละมันจะอยู่ไม่เครียดหรอก
เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวต้องไปตีกระติงแล้วอ่ะ
นะ เหรอ
เออ
เดี๋ยวภาษานี้ก็ให้ยายแปลนะให้แปล เอายกมือไหว้แม่อีกทีนึงลูก เอาครับแล้วพ่อด้วยครับมา
ครับ
ไหว้ครับ